นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีภารกิจเดินทางลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกในวันพรุ่งนี้เวลา 8:30 น.โดยนายกรัฐมนตรีและนายยงยุทธชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไทยจะเดินทางออกจากฝูงบิน การบินกรมการขนส่งทางบกนะครับไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกเพื่อตรวจเยี่ยมสถานการณ์อุทกภัยพร้อมกราบนมัสการพระครูสุนทรธรรมประภาสหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์ก่อนที่จะพบปะกับประชาชนทั้งในพื้นที่อำเภอบางระกำและอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับติดตามแผนบางระกำโมเดลที่ตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบบูรณาการ ก่อนที่ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดอุดรธานีเพื่อประชุมหารือเรื่องของแนวทางการป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลก่อนที่ในวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมนี้จะเดินทางออกจาก ที่นะครับไปตรวจคูเมืองเพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุดรธานีและเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในช่วงบ่ายสำหรับเงิน 8,000 ล้านบาทที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นเงินช่วยเหลือภาคเกษตรกรหลักกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำการสำรวจแต่ในระดับพื้นที่จะมีคณะกรรมการสำรวจผ่านคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของทางอำเภอและจังหวัดนำข้อมูลมาพิจารณาช่วยเหลือตามเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติไว้นะครับ ส่วนการช่วยเหลือแก่ภาคอื่นนั้นจะมีระเบียบที่ชัดเจนอยู่แล้วเช่นบ้านเรือนเสียหายผู้คนเสียชีวิตรวมไปถึงทรัพย์สินอื่นๆอาชีพของประชาชนและการซ่อมแซมสาธารณประโยชน์ส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยสะสมตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมมีทั้งสิ้น 47 รายครับ